ช่วงนี้ดูหนังเรื่องอะไรบ้างคะครับ นานมาแล้ว หนังเรื่องโปรดของคุณคือเรื่องอะไรคะครับ บางทีอาจเป็นอคติ ฉันผมคิดเสมอว่า ภาพยนตร์เป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ดังนั้นเมื่อเราพยายามที่จะย้อนกลับไปดูประวัติการดูหนังของตัวเอง จะพบว่ามีหนังบางเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตเลย ครั้งแรกที่ฉันถูกหนังเรื่องหนึ่งสะกดใจได้ขนาดนี้ ตอนมัธยมปลายที่ได้ดูหนังเรื่อง Dead Poets สังคม ตอนที่ทุกคนยืนบนโต๊ะเรียนแล้ว พูดประโยคนี้ด้วยความมั่นใจ โอ้กัปตันกัปตันของฉัน ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าฉากนี้มันทำให้ฉันรู้สึกตื้นตันขนาดไหน วัยรุ่นที่น่าเบื่อก็กลายเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นเร้าใจขึ้นมาทันที นึกขึ้นได้ทันทีถึงบทกวีของบีไทที่เขียนไว้ว่า ตราบใดที่หัวใจยังเต้นอยู่ ก็จะมีกระแสโลหิต นับแต่นั้นฉันคลั่งไคล้การดูหนังอย่างบ้าคลั่ง นับแต่นั้นหนังได้ขยายโลกของฉันอย่างไม่จำกัด และขยายขอบเขตชีวิตของฉันออกไป ผ่านทางภาพยนตร์ ฉันสามารถไปได้ทุกที่ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยพื้นที่ ไม่ถูกกาลเวลาพับทบ สมัยเรียนมหาวิทยาลัย หนังเติมเต็มเวลาว่างสองชั่วโมงของฉันมากมาย และก็ถูกหนังเปลี่ยนแปลง โดยไม่รู้ตัวมาหลายครั้งแล้ว ก็สามารถพูดได้ว่าตอนหลังวัยรุ่นฉันที่โตแล้ว ก็ถูกหนังเลี้ยงดูใหม่อีกครั้ง และไม่เคยมีการตั้งเงื่อนไขใดๆ ทุกเรื่องล้วนเป็นการพบกันโดยบังเอิญ เหมือนกับความสับสนเมื่อก้าวเข้าสู่สังคม ทีละน้อยๆ ตัดทำลายยุคสมัยนักเรียนของฉัน ฉันจึงตั้งใจดูหนังสร้างแรงบันดาลใจมากมาย หลายเรื่องตรงเวลาเหลือเกิน มอบความประทับใจอย่างแท้จริงให้ฉัน แต่ความสับสนครั้งใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ก็ยังไม่สลายไปอย่างสิ้นเชิง จนกระทั่งวันหนึ่งได้ดูหนังเรื่องอีกครั้งโดยไม่คาดคิด แล้วเห็นชี้ไปที่ทะเลในยามค่ำคืนแล้วพูดว่า ข้างหน้ามืดมนไปหมด มองไม่เห็นอะไรเลย ส่วนก็ตอบว่า ก็ไม่ใช่ว่าพอถึงตอนเช้าแล้วจะสวยหรอกนะ ก่อนหน้านี้ดูไปกี่รอบก็ไม่รู้สึกอะไรกับฉากนี้เลย แต่ตอนนั้นกลับรู้สึกเหมือนกับเสียงระฆังค่ำๆ ความสับสนทั้งหมดก็ค่อยๆจางหายไป รู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้ฉันติดนิสัยดูหนังเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะหนังสือเพลงหรือหนังสักเรื่อง ล้วนต้องการจังหวะเวลาที่เหมาะสม จึงจะเข้าใจมันได้จริงๆ แน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้ว หนังไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับแนวคิดใหญ่โตอย่างชีวิต บางครั้งมันก็เป็นแค่ความบันเทิง เป็นการพยุงชีวิต หรือแม้แต่ช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายและว่างเปล่า มันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีความหมายมากมายขนาดนั้น เหมือนตอนอายุ สิบเก้า ที่ดูหนังเรื่องแคปเทน อเมริกา ตอนที่เขาออกมาจากเครื่อง เห็นเขาที่ดูผอมบางอยู่ๆก็มีกล้ามเนื้อเต็มตัว ฉันเลยตัดสินใจไปฟิตเนสทันที จริงๆ นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่า ผู้ชายคนหนึ่งก็สามารถใช้คำว่าเซ็กซี่ซึ่งล้ำค่าขนาดนี้มาบรรยายได้ และการพบเจอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันกับหนังเรื่องนี้ คือการดูหนังเรื่อง Green Book ครั้งที่สองในปี ยี่สิบเอ็ด ฉันที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของชีวิต เพราะประโยคที่ว่าโลกนี้มีคนเหงาอยู่มากมาย เลยกลัวที่จะก้าวออกไปเป็นคนแรก ฉันจึงเริ่มคิดอยากทำหนังบรรยายเป็นครั้งแรก แล้วก็เริ่มศึกษาและเรียนรู้สารพัด แต่ผลที่ได้กลับเป็นการตบหน้าฉันอย่างจัง เพราะมีคนมากมายที่พูดให้ท้อแท้ บางคนก็บอกว่าอุตสาหกรรมนี้มันอิ่มตัวแล้ว บางคนก็บอกว่าหาเลี้ยงชีพได้ยาก เอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มต้นช้าไปแล้ว แต่พูดตามตรง แค่ก้าวข้ามเสียงพวกนี้ไป การก้าวออกไปก้าวแรกมันก็ไม่ง่ายเลย ผู้ใหญ่บางทีอาจจะไม่เก่งอะไรเลย แต่ต้องเก่งเรื่องการชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย ลองคิดดูดีๆสิ่งที่ชอบจริงๆ คือไม่ว่าจะชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียยังไงก็ชอบ สิ่งที่ฉันชอบทำจริงๆ เริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ไม่สายเกินไป และที่บอกว่าหนังเรื่อง Green Book คือการพบเจอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันกับภาพยนตร์ ก็ไม่ใช่แค่เพราะประโยคนี้หรอกนะ แต่ยังเพราะว่าหลังจากที่ฉันทำช่อง YouTube รีวิวหนังมาสี่ ปี ผลลัพธ์ก็ธรรมดาธรรมดา การได้รีวิวหนังเรื่อง Green Book เรื่องนี้เหมือนกับว่าฉันเปิดประตูพลังภายในได้อย่างกระทันหัน ครั้งแรกที่ทำการบรรยายก็ทำให้ฉันมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง สาม ล้านคนแล้ว แต่ก็ถูกลบออกไปอย่างรวดเร็ว ตอนที่มี ห้า ล้านคน ฉันก็โพสต์อีกครั้ง แล้วก็ถูกลบออกไปอีก เมื่อสองวันที่แล้วตอนที่กำลังจะถึง แปด ล้านผู้ติดตาม ฉันก็ทำใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง ฉันตั้งใจจะลองอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งแซวว่า ไม่ใช่เพื่อน นี่หนังเรื่อง Green Book กลายเป็นยาสมานแผลของนายไปแล้วหรือ ฉันขำคอมเมนต์นี้มากจริงๆ แต่ Green Book สำหรับฉันก็ถือเป็นผลงานที่พิเศษที่สุดเรื่องหนึ่ง และวันนี้ที่คุยเรื่องนี้กัน ใช่ครับพอดีปี สองพันยี่สิบห้า ภาพยนตร์คืนมหัศจรรย์กำลังจะเริ่มขึ้น ได้รับเชิญจากทางการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราว และความประทับใจของฉันกับภาพยนตร์ และเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้แบ่งปันกับทางแพลตฟอร์ม ซึ่งเริ่มต้นช้าและไม่มีพื้นฐาน เป็นบล็อกเกอร์ที่วิเคราะห์ภาพยนตร์ที่ไม่ได้จบการศึกษาทางด้านนี้โดยตรง บางส่วนของเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นด้วยความชื่นชอบจนมาถึงทุกวันนี้ ฉันคือวาดเล่าเรื่อง ขอให้เราทุกคนได้ร่วมสะท้อนความรู้สึกไปกับภาพยนตร์ตลอดไป แล้วเธอล่ะเพื่อนของฉัน เราสองคนมาเจอกันเพราะหนังเรื่องไหนกันนะสำหรับเธอ แล้วอะไรคือเรื่องราวสุดประทับใจที่สุดที่เธอได้พบเจอกับหนังล่ะ